สวัสดีครับนะครับ ช่างโจบ้านสวนนภัสวรรณนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่างโจบ้านสวนนภัสวรรณนะครับ เอ้าทำไมเป็นแนวนี้เนาะคราวนี้ จะได้ไหมเนาะ ไลฟ์ไม่ได้ไหมเนาะไม่เห็นตัวหนังสือเด้อหนึ่ง love นะครับ1 ล้าน love เพื่อนวิบเพื่อนวิบสวัสดีครับนะครับ ทำไมเป็นมัวมัวอย่างนี้เนาะ ตั้งหรือนอน มันตั้งหรือนอนเนี่ย ขึ้นแนวตั้งตีเส้น ก็กดแนวนอนอยู่ดีตะกี้นี่มันคือเป็นอย่างซี่วะ นอน บ่นอนแล้วจอนอนบ่ แม่อ้อยแม่อ้อยสวัสดีครับนะครับ พี่เจพรสวัสดีครับนะครับ พี่สายทองใครเนาะพี่สายทอง เห็นไหมเนาะ พี่ ตอนนี้มันเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนเนาะเพื่อนวิบ เบิ่งก่อนเบิ่งห้องเจ้าของก่อนขอโทษขออภัยเด้อจอมันไม่ชัดนะครับมันขึ้นการวาง แนวนอนถูกล็อกหมุนอุปกรณ์ <coughs> อีหยังเนาะแบบนี้ ขึ้นแนวนอนนะ ขึ้นแนวนอนนะครับ ขอบคุณครับนะครับขอบคุณแม่อ้อยนะครับพี่เจพรนะครับ ภาพแนวนอนแนวนอนคอยพิมพ์ผิด <laughs> โอ้ยสั่งว่า <laughs> โอ้ จะบันเลยงงเลยคำว่าขึ้นแนวนอนอยู่นะ เสร็จแล้วเดี๋ยว แนวนอน พี่เจพรนะครับ แม่อ้อยขอบคุณครับนะครับแม่อ้อย พูดเดี๋ยวเนาะแม่ยายน้องสวัสดีครับนะครับขอบคุณครับนะภาพแนวนอนชัดเจนขอบคุณครับพี่เจพรนะครับ สวัสดีครับน้องเจพรนะครับจากแม่อ้อยเจพรครับจากเพื่อนบีบีนะครับ แม่อ้อยขาจากพี่เจพรนะครับ แม่ยายน้องจากเพื่อนบีบีนะครับน้องโจแสบตาหรือเปล่า ถึงไม่มั่นใจ ถึงไม่มั่นใจมันไม่ มันเป็นจอลางๆอ่ะครับตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าจะกดอะไรได้หรือเปล่า อ๋อกดได้อยู่นะกดไฮไลท์ได้อยู่นะ แต่ว่ายังไม่กดนะ <coughs> เพิ่ง3 นาทีเนี่ย ขอบคุณครับ น้องวิทย์จ๋าขอโทษค่ะ คิดว่าพี่สายทอง <laughs> ผมก็ว่าอยู่พี่สายทองมาเลย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเจ๊พร หญิงอ้อมจ้านะครับ จากคุณแม่ยายน้องครับยายน้องขาจากพี่เจ๊พรนะ อืม อืม ยายน้องจ๋าจากแม่อ้อยนะครับ เจ้าบ้านนานๆทีขึ้นไล่ลงลืมๆมา <laughs> นี่มันเป็น มันขึ้นอะไรวางแนวนอนถูกล็อกอะไรไม่รู้แต่ว่าตั้งเลยดิตั้งหน้าจอเลยดิ คือขึ้นแบบนี้ ภาพก็เลย เบลอ <coughs> อันได้อ่านบ้านลองเอานะครับ คอฟฟี่คอฟฟี่คอฟฟี่ผู้ใดครับ <laughs> เอาคอฟฟี่ <laughs> โอ้เป็นตะวันรับจะเกิดเนาะคอฟฟี่นี่เนาะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะจากเพื่อนวีวีนะครับ แอดคอฟฟี่นะครับจากพี่จีพรนะครับ ขอบคุณครับนะครับ แม่อ้อยค่ะนะครับจากน้องคอฟฟี่นะครับ ขอบคุณครับนะครับ